สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดต Shadow of the Moon นะคะ ต้นเดียวกันกับที่เพิ่งอัพไปเมื่อคลิปที่แล้ว Shadow ต้นเดียวกันเนาะ เพื่อนๆดูกิ่ง น้องให้กิ่งเราอีกแล้ว โอ้ย อีแม่ชอบมากเลยอ่ะ ดอกมาอีกแล้ว ดอกไม้นะคะเพื่อนๆ ไม่รู้จะได้เห็นไหม จะได้เห็นหรือได้เหี่ยว เดี๋ยวมาดูกัน ดูค่ะ ดูค่ะ กิ่งนางมาอีกแล้ว แม่อยากให้ลูกโตแบบพุ่มใหญ่กว่านี้จังเลย เพื่อนๆต้องให้น้องโดนแดดเยอะๆก่อนนะคะ ดูสิ ดู นางก็มีพุ่มกับเขาอยู่นะ นางก็แตกกิ่งมาให้เราอยู่นะเพื่อนๆดู เจอไหมคะ แอบอยู่ตรงนี้ เจอไหมอะ ดูเพื่อนๆแบบ แนะนำเลยนะสายพันธุ์เนี้ย เอฟได้เอฟเลยนะคะ คือหลงรักมากมาก ดูนางจะแตกให้เราอยู่นะเพื่อนๆดูสิ เนี่ย คือชอบนางจังเลยอ่ะ อยากได้มาอีกจัง ตอนนี้ต้องเซฟเงินไว้ก่อนเนาะ เยอะเกินไปแล้ว คือกุหลาบมันเยอะมาก จะติดตานางก็ยังไม่กล้าติด เพราะนางก็มีแค่เนี้ย โอ้ย ทำไมรักจังเลยค่ะ รักมากเลยต้นเนี้ย หน้าหนาวคงจะสะพรั่งกว่านี้ ดูสิเนี่ย ดู Shadow of the Moon นะคะเพื่อนๆ หลงนางมาก หลงมากที่สุดเลย ดูนางออกดอกแต่ละทีอ่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมมากนะคะ ฝากติดตามด้วยขอบคุณค่ะ